สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นรุ่น Kumpoo สองสีนะครับ เป็นรุ่นสีม่วงนะครับ รุ่น แปดพัน เค นะครับ เป็นไม้ ห้า ยู นะครับ เป็นไม้ก้านกลางนะครับ น้ำหนัก เจ็ดสิบเจ็ด กรัม ขึ้นเอ็นได้สูงสุดถึง สามสิบ ปอนด์นะครับ แล้วก็ตัวสีดำเป็นรุ่น เค ห้าสองศูนย์ Pro นะครับ เป็นไม้ สี่ ยู นะครับ น้ำหนัก แปดสิบสอง กรัมนะครับ เป็นไม้ก้านแข็งนะครับ หัวมีน้ำหนักกว่าตัวสีม่วงนะครับ ราคาเท่ากันนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเฟรมตัวทรงเนี่ยจะเหมือนกับ Yonex แปดแปด ดี นะครับผม ท่านใดที่สนใจก็สามารถสั่งและสอบถามได้นะครับ นี่ผมให้ดูตัวเฟรมสวยๆเลยนะครับ งานเนียนๆนะครับผม เป็นงานสีด้านทั้งคู่นะครับ สวยมากนะครับ ขอบพระคุณครับ ท่านใดสนใจก็สามารถสั่งได้นะครับ ขอบคุณครับ